สาธิตกรีกุลครับ เรานำทุกท่านมาที่สนามแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลครับ และนี่คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และนี่คือทีมลิเวอร์พูลครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
ซาดิโอ มาเน่
ต้องบอกว่าลูกเล่นแพรวๆจริงๆนะครับนี่เป็นอีกครั้งแหละครับที่เขาโชว์ลีลาการตอกส้นให้เห็นครับ วันนี้เขามงส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ
จอร์แดน เฮนเดอร์สัน เวนรูนี่
กองหลังต้องสกัดบอลทิ้งไปก่อนเลยครับเล่นเพื่อความแน่นอนไว้ก่อนครับ
พ็อกบา
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ และนี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้ หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว
ซาดิโอ มาเน่ เวนรูนี่
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับและเขาก็ยิงเลยครับ ดูนะครับเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้วครับมันน่าจะเป็นประตูเหลือเกินครับแต่บอลมันข้ามคานไปไม่น่าเชื่อ
พ็อกบา
โอ้นี่เป็นโอกาสทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับประตูนี้ครับ
ซาดิโอ มาเน่ ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่ วินันดุม
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
เวนรูนี่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์
โมเมดซาร่าครับยังคงพยายามที่จะพาบอลเจาะผ่านแนวรับไปให้ได้ครับ
คริสเตียโน โรนัลโด สโกลส์
ลูกนี้บอลออกข้างไปครั้งครับ และลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับ และการที่พวกเขามาได้อีกหนึ่งประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตูสำคัญแบบนี้ชนะแน่นอนครับ โอ้จังหวะนี่สุดยอดนะครับ เทคตัวขึ้นก่อนใครเลยครับแล้วก็ทำได้ครับ
และนี่แหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุกท่านคุ้นเคย ดูนะครับชิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับหมดเวลาในครึ่งแรกครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ โอ้นี่เป็นโอกาสทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ลูกนี้บอลออกข้างไปครั้งครับ และเป็นโอกาสของเขาครับจากลูกโหม่งลูกนี้ ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับ และตอนนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มต้นเกมในครึ่งหลังของเกมที่แอนฟิลด์แล้วครับ
พ็อกบา
พวกเขายังต้องพยายามทำงานหนักต่อไปนะครับแล้วก็ต้องหาโอกาสที่จะเปิดเกมขึ้นไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ฟรีคิกครับ
พ็อกบา
โอ้เขายิงพลาดไปครับ
ติอาโก้ วินันดุม เตียโก พ็อกบา
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว ลูกนี้ขยับตัวไปก่อนครับล้ำหน้าแล้วครับ
วินันดุม ซาดิโอ มาเน่
เขาพยายามที่จะเจาะแนวรับแล้วก็หาโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปให้ได้ครับ นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ
สโกลส์ เวนรูนี่
ครับต้องพยายามที่จะตั้งเกมขึ้นมาให้ได้ครั้งครับ ครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
พอนสโกลส์
พวกเขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
ซาดิโอ มาเน่
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ ครับพวกเขาได้ประตูไปก็จริงนะครับแต่ก็ยังไม่รอดจากการพ่ายแพ้อยู่ดีครับประตูนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันของเกมนี้ได้แล้วครับ ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
สโกลส์ คริสเตียโน โรนัลโด
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ และช่วงนี้ชัวมาติปเข้าสกัดหนักเลยครับ แล้วก็มงหนุนขึ้นหน้าไปครับ และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ โอ้นี่เป็นโอกาสทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ลูกนี้บอลออกข้างไปอีกครั้งครับ และเป็นโอกาสของเขาครับจากลูกมงลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับและการที่พวกเขามาได้อีกหนึ่งประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตู
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ